ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับช่องธนวัฒน์สตูดิโอกันลาวกับรายการซากเบือยันเรือรบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาเล่าเรื่องราว นะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับในการทำคลิปลงช่องนะครับก่อนหน้านี้ช่วงสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็เปิดชนิดหนึงนะครับที่บ้านเราปลดล็อก นะครับแล้วก็มาวันที่เก้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีนี้นะครับ ก็ได้ปลดล็อกอีกชนิดหนึงเหมือนกันนะครับก็เลยมีการ ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเยอะในในไล่ช่องในไล่ทีนะครับในการมีการค่ายกันได้แบบเสรีนะครับนี่คือบ้านเราแต่ว่าในบางประเทศนะครับผมจะบอกให้ฟังว่าในบางประเทศนะครับก็ยังไม่ได้ปลดพืชชนิดนี้ให้พ้นยาเสพติดนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า คลิปของผมที่ผมได้ทำลงช่องในช่อง YouTube ของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับพืชชนิดแรกก็คือเมื่อ สิงหาคมหกสี่แล้วก็อีกชนิดนึงนะครับก็คือมาปลดล็อกเอาช่วงมิถุนาหกห้าที่ผ่านมา ปัญหามันก็เกิดกับช่องผมทำให้คลิปของผมนั้นนะครับ เป็นคลิปที่ต้องห้ามก็คือเป็นคลิปที่ติดเหลืองแต่ถ้าเกิดว่าเราฟื้นทำต่อไปก็จะเป็นการติดแดงติดแดงนั้นนะครับ YouTube ก็จะลบคลิปเราทิ้งหากว่าเราทำคลิปแบบนี้ปล่อยลงช่องบ่อยๆ ก็จะทำโทษเรานะครับครั้งต่อไปเนี้ยนะครับก็จะไม่ให้เราเนี่ยอัปโหลดคลิปภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับแต่ถ้าเกิดเราผิดต่อไปอีกก็จะ ลงโทษเราในระยะเวลาเก้าสิบวัน แล้วพ้นสุดท้ายผมก็ทำโทษอีกครั้งที่สามที่สี่เนี่ยอาจจะปิดช่องเราไปเลยก็ได้นะครับผมก็เลยเจอปัญหาตรงนี้ ก็เลยจะงักไปฝักนึงนะครับว่าไม่รู้จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับพืชผลในลงช่องแต่ทีนี้ผมก็คิดไปคิดมานะครับเรามีไฟอยู่แล้วเราก็สามารถปลูกพืชได้ทุกชนิดอยู่แล้วนะครับก็เล่าให้ฟังก่อนนิดนึงก็ได้นะครับว่าพืชชนิดที่ผมทำไว้ในก่อนหน้านี้นะครับมันโตขึ้นมาตอนนี้แต่ผมก็ไม่สามารถที่จะมาถ่ายกับท่านผู้ชมได้รับชมได้เลย ผมก็เลยต้อง ยกเลิกในในการทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ในการเลี้ยงโดยไฟ LED ของ parfactworks เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับพืชชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นพืชที่น่าจะทดลองดูเพราะเป็นการทดลองนะครับ แล้วก็เป็นการทดลองว่าถ้าเราเลี้ยงในไฟนี้ได้ไหมอย่างไรไหมนะครับนี่ครับพืชชนิดนี้อยู่นี่ครับ นี่คือ เขาเรียกว่า มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศโซลาริโน่ เป็นมะเขือเทศที่เขาบอกว่ากินกินสดนะครับแล้วมีความหวาน ผมก็เลยซื้อมาทั้งหมดสิบเมล็ดนะครับ แยกปลูกไว้อีกทีนึงในในในระบบไฟ LED อีกจุดนึงนะครับ แล้วก็จุดนี้ผมจะแยกปลูกไว้ข้างนอก นะครับอันนี้คือเลี้ยงแบบธรรมชาติแต่ทีนี้ความแตกต่างมันเกิดขึ้นนะครับในการเลี้ยงโดยไฟกับ แอล อี ดี ครับ อันเนี้ย มันแตกต่างกันก็คือตัวนี้จะดู ไม่โตทีนี้วันนี้ผมผมมองแล้วว่า มันไม่ไม่สามารถที่จะ เลี้ยงต่อข้างนอกได้นะครับเนื่องจากว่าฝนมันมีตกอยู่ทุกวันในช่วงนี้เดี๋ยวต้นมันอาจจะมีปัญหาได้ผมก็เลยคิดว่าจะเอาจุดนี้นะครับไปเลี้ยงไว้ในไฟ แอล อี ดี ของ parfactworks ที่ผมเคยเลี้ยงต้นพืชสมุนไพรที่ผ่านมานะครับ เพื่อที่จะ เอ่อก็เรียกว่านะทดลองด้วยแล้วก็รักษาต้นไม้นี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงกันออกเนี่ยคิดว่าเขาอาจจะโตไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าก็ได้ดับแสงไม่ไม่เพียงพอ นับตั้งแต่วันนี้นะครับผมก็จะนำไปเลี้ยงไว้ในห้องที่ผมเคยเลี้ยงพืชสมุนไพรนะครับ มาดูกันว่าตอนนี้มันจะเติบโตดีแค่ไหนอย่างไรนะครับแล้วก็สามารถให้ผลผลิตเราได้ไหม เพราะว่าเสียดายต้นด้วยนะครับถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้เพราะว่าต้น เมล็ดนี่มันไม่ถูกๆนะครับ ผมซื้อมา ก็อยู่ที่ประมาณเม็ดละ เกือบยี่สิบบาทนะครับแต่จำไม่ผิดนะครับ ถือว่าก็ไม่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 ใช่เป็นเม็ดที่ว่าราคาปกตินะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปไว้ในระบบไฟ แอล อี ดี ในห้องที่เคยปลูกพืชสมุนไพรนี้นะครับ เดี๋ยวครับตามผมไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือห้องที่ผมเคยเลี้ยงพืชสมุนไพรไว้กลางก้อนนะครับทีนี้ตอนนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้เลี้ยงแล้วนะครับเนื่องจากว่าต้นมันสูงมากด้วยนะครับต้นพืชสมุนไพรผมเนี่ยเดี๋ยวนะครับผมพาไปข้างในเลยดีกว่าครับไปคุยข้างในนะครับ นี่คือห้องเลี้ยงพืชสมุนไพร โอเคนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือต้นไม้ที่ผมจะนำมาเลี้ยงไว้ในนี้นะครับ ซึ่งในในตรงนี้นะครับพื้นที่ทั้งหมดประมาณเกือบสองตารางเมตร ทีนี้ผมจะนำต้น มะเขือเทศโซลาริโน่นี่แหละมามาเลี้ยงไว้ในนี้ดูนะครับโดยการเลี้ยงด้วยไฟ แอล อี ดี นะครับนี่ เป็นไฟ แอล อี ดี ของ parfactworks นะครับ ซึ่งเป็นไฟขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ ทีนี้ผมจะนำมาเลี้ยง ในนี้ดูนะครับจริงๆมันนี้มันมีซ่องซ่องลอดนะครับซ่องลอดลอดร้อยห้าสิบวัตต์ก็รวมแล้วประมาณสามร้อยวัตต์ ก็น่าจะเพียงพอสำหรับต้นไม้ประมาณ สี่ถึงห้า ต้นนะครับในนี้ ขั้นตอนต่อไปเนี่ย ผมจะเปิดไฟให้เขาก็คือดูนะครับว่าถ้าวันไหนที่มีแสง มีแสงมีแสงดวงอาทิตย์เนี่ยพอในห้องนี้ก็มี หลังคาไส้นะครับสามารถแสงหลอดได้ ผมอาจจะไม่ได้เปิดไฟแต่ถ้าเป็นช่วงที่ว่าฝนตกหรือว่าไม่มีแดดเนี่ยผมก็จะเปิดไฟให้เขานะครับเพื่อทดแทนชดเชยแสงนะครับ ทีนี้จะดูว่าตอนนี้จะเติบโตขึ้นมามากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่คืออายุสิบแปดวันหลังที่เพาะเมล็ด แล้วก็จะเลี้ยงต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าก็จะให้ผลผลิตเราไหมแล้วก็พื้นที่แก่นี้เพียงพอในการให้ผลผลิตไหมนะครับโดยไฟชนิดนี้โดย หากว่าท่านผู้ชมสนใจไฟนี้นะครับก็ ผมมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถเอาลิงก์เนี่ยเข้าเข้าไปในลิงก์นะครับไปกดลิงก์แล้วก็ดูสินค้าได้นะครับแล้วก็เอาเอาโค้ดโค้ดส่วนลดเนี่ยของธนวัฒน์สตูดิโอเนี่ยชื่อช่องผมนะครับสามารถไปเป็นส่วนลดได้ ทีนี้ทดลองแล้วนะครับผมทดลองแล้วนี่คือเรื่องจริงในการเลี้ยงพืชสมุนไพร ชุดที่ผ่านมาก็เรียกเป็นพืชที่ต้องห้ามสำหรับช่อง YouTube นะครับผมก็เลย ยกออกไปแล้วแต่ความสูงนะครับนั่งเดี๋ยวผมเลี้ยงไปประมาณ ประมาณ สามสี่ เดือนนะครับสูงผ่อนรอดนี่ไปอีกนะครับสูงทุงว่าผมอีกผมก็ไม่สามารถนำไปเลี้ยงต่อได้เลยนะครับก็เลย ยกออกไปข้างนอกแล้วนะครับก็เลยเปลี่ยนไปเป็นต้นไม้ชนิดนี้โอเคครับผมจะลองเสียบปลั๊กให้ดู โอเคนะครับนี่มันมีสองรอดนะครับแต่ว่าผมผมเลี้ยงรอดรอดนี้ก่อนนะครับ รอดนี้ผมไม่ได้เปิดเพราะว่าถือว่าต้นไม้ของเราอย่างเล็กต้นไม้เราประมาณนี้นะครับ ต้นไม้เราขนาดเล็กเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ต้องการแซงหมากผมก็เลย เลี้ยงแค่รอดนี้ก่อนนะครับ นี่ตอนนี้ใช้ รอดนี้นะครับ ในการเลี้ยง ตรงนี้เราก็สามารถปรับได้นะครับถ้าว่ามันสูงเกินไป นี่ก่อนหน้านี้ผมปรับไปสูงเพราะว่าต้นไม้เปิดต้นไม้ผมเนี่ยมันต้นมันสูง นี่ครับเราก็ปรับได้นะครับระดับเราก็ลดได้ ขอประมาณนี้ก่อนนะครับ ระยะนี่ตอนนี้ผมมาแซงอยู่ที่ประมาณ เมตรกว่าๆจริงๆแล้วถ้าไกลวันนี้ได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่ากลัวมันจะร้อน ก็เลยเอาประมาณนี้ก่อนโอเคนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับต้นไม้ของผมเนี่ย ต้นมะเขือเทศโซลาริโน่เนี่ยจะเติบโต มากน้อยแค่ไหนในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับช่องธนวัฒน์สตูดิโอกับรายการซากเบือยันเรือรบครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ